สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกๆคนนะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ วันนี้นะครับเด็กๆก็จะได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่อง การต่อวงจรไฟฟ้านะครับแบบอนุกรมและแบบขนานนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูวัตถุประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะครับ เด็กๆสามารถออกแบบการทดลองและทดลองด้วยวิธีที่เหมาะสมในการอธิบายวิธีการและผลของการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมได้ครับ แล้วก็บอกประโยชน์นะครับในการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ เด็กๆสามารถออกแบบการทดลองและทดลองด้วยวิธีที่เหมาะสมนะครับ ในการอธิบายการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมและแบบขนานได้นะครับ เด็กๆตระหนักถึงประโยชน์ของความรู้นะครับของการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรม และแบบขนานโดยบอกประโยชน์ข้อจำกัด และการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันครับ การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมเป็นการต่อหลอดไฟฟ้าแบบต่อเรียงต่อกัน โดยกระแสไฟฟ้าที่ผ่านหลอดไฟฟ้าแต่ละดวงจะมีปริมาณเดียวกัน เมื่อถอดหลอดไฟฟ้าดวงใดดวงหนึ่งออกจะทำให้หลอดไฟฟ้าที่เหลือดับทั้งหมด เพราะทำให้วงจรไฟฟ้าไม่ครบวงจรและไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน นั่นเองครับ ประโยชน์ครับ การต่อวงจรไม่ยุ่งยากซับซ้อน สามารถเปิดหลอดไฟฟ้าทุกๆดวงในวงจรได้พร้อมๆกัน นะครับ ต่อไปครับ การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมมีข้อจำกัดอย่างไรไปดูครับ หากหลอดไฟฟ้าดวงในดวงหนึ่งชำรุดหรือถูกถอดออก หลอดไฟฟ้าดวงที่เหลือก็จะดับทั้งหมด ตามภาพนะครับหากหลอดนี้ชำรุดหรือขาดไปนะครับอีกหนึ่งหลอดก็จะดับไปด้วยนะครับนี่คือข้อจำกัดของการต่อแบบอนุกรมนะครับเนื่องจากกระแสไฟฟ้า ไหลไม่ครบวงจรนั่นเองครับ การต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนาน คือการต่อหลอดไฟฟ้าแต่ละดวงคร่อมกันทำให้มีปริมาณกระแสไฟฟ้าแยกผ่านแต่ละเส้นทาง ตามสายไฟฟ้าที่ผ่านหลอดไฟฟ้าแต่ละดวง เมื่อถอดหลอดไฟฟ้าดวงใดดวงหนึ่งออกจะไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเส้นทางนั้นแต่เส้นทางอื่นก็ยังมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านอยู่ทำให้หลอดไฟฟ้าที่เหลือยังคงสว่างครับ ประโยชน์ครับหลอดไฟฟ้าทุกดวงสว่างเท่ากัน เมื่อหลอดไฟฟ้าดวงใดดวงหนึ่งเสีย หลอดไฟฟ้าดวงอื่นก็จะยังคงทำงานได้ตามปกติ สามารถเปิดหรือปิดหลอดไฟฟ้าเฉพาะดวงที่ต้องการให้ใช้งานได้ครับ จากภาพนะครับก็จะมีหลอดไฟต่อคร่อมกัน นะครับ ข้อจำกัดครับต้องใช้อุปกรณ์ต่อหลอดไฟฟ้ามากกว่าแบบอนุกรม วิธีการต่อหลอดไฟฟ้าซับซ้อนกว่าการต่อแบบอนุกรมครับ สังเกตนะครับเซลล์ไฟฟ้าครับ หลอดไฟ ปรากฏว่าหลอดนี้เกิดการชำรุด นะครับหลอดด้านบนเกิดการชำรุดแต่หลอดด้านล่างก็ยังคงสว่างอยู่เนื่องจากวงจรของหลอดด้านล่างนั้น เดินทางครบวงจรนั่นเองครับ มาดูภาพเปรียบเทียบนะครับ วงจรไฟฟ้าหรือการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรม หากหลอดใดหลอดหนึ่งเสียอีกหลอดก็จะดับไปด้วย ส่วนการต่อหลอดไฟแบบขนานนะครับหากหลอดใดหลอดหนึ่งเสียอีกหนึ่งหลอดก็ยังคงทำงานต่อไปได้ นะครับ การต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมและแบบขนานสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ได้แตกต่างกันดังนี้ครับ การต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานนิยมใช้ต่อวงจรไฟฟ้าภายในบ้านเพื่อให้สามารถเลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใดเครื่องหนึ่งได้ครับเช่น เปิดทีวีอยู่แต่ในขณะเดียวกันพัดลมก็ไม่ทำงาน แต่หากต่อแบบอนุกรม นะครับหากพัดลมไม่ทำงานทีวีก็อาจจะไม่ทำงานก็ได้ครับ การต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับใช้ต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดเช่นการต่อหลอดไฟฟ้าประดับตามสถานที่ต่างๆนั่นเองครับ ส่วนภาพนี้นะครับเป็นการต่อวงจรแบบผสมครับ เป็นการต่อวงจรแบบผสมนะครับ การต่อหลอดไฟฟ้าที่มีทั้งแบบอนุกรมและแบบขนาน นิยมนำมาออกข้อสอบในรูปแบบของสัญลักษณ์ นักเรียนลองวาดภาพ แผนภาพ โดยใช้สัญลักษณ์ โดยดูภาพการต่อหลอดไฟนี้ครับ โดยดูภาพการต่อหลอดไฟนี้ครับ คุณครูให้เวลานักเรียน หนึ่ง นาที ให้เวลานักเรียน หนึ่ง นาที ลองวาดใส่กระดาษ ลองวาดใส่กระดาษ แล้วคุณครูจะเฉลยให้ดูครับ วาดได้ไหมครับเด็กๆ อีกนิดเดียวนะครับ อ่า นักเรียนวาดอ่าจะผิดหรือจะถูกไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะวาดให้ดูนะครับ ภาพแรกครับเป็นเซลล์ไฟฟ้าครับ เซลล์ไฟฟ้ามีหนึ่งเซลล์ หนึ่งคู่ครับ ต่อไปเป็นสายไฟครับ หลอดไฟ ถูกไหมครับนักเรียน ไม่ถูกไม่เป็นไรครับให้เด็กๆนะครับวาดแผนภาพสัญลักษณ์ที่ถูกต้องลงไปเลยครับ เซลล์ไฟฟ้าหนึ่งเซลล์ครับ สายไฟ นะครับสายไฟ นะครับ ทิศทางการเดินทางของกระแสไฟฟ้าครับออกจากขั้วบวกครับ ออกจากขั้วบวกแล้วตรงไปครับ แยกไปยังเส้นทางที่หนึ่งครับคือหลอดที่หนึ่งและหลอดที่สอง แยกไปยังเส้นทางที่สองมีหลอดที่สาม แยกไปหนึ่งเส้นทางเป็นหลอดที่สี่ครับ ไหลผ่านมาเลยนะครับ หลอดที่สี่ก็ไหลมาแบบนี้นะครับ ไหลผ่านหลอดที่ห้าครับ และสุดท้ายไหลผ่านเข้า มายังขั้วลบ อ่าไฟฟ้าก็ไหลครบวงจรแล้วนะครับ เด็กๆดูวิดีโอนี้นะครับเด็กๆดูวิดีโอนี้นะครับเป็นโจทย์นะครับให้เด็กได้ลองสังเกตดูนะครับ เรามาทำโจทย์ข้อนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับให้เด็กๆวาดภาพแสดงการเดินทางของกระแสไฟฟ้าเมื่อสับสวิตช์ลง พร้อมระบุความสว่างของหลอดไฟแต่ละดวง ดูเลยนะครับ เมื่อสับสวิตช์ลง เมื่อสับสวิตช์ลงจะทำให้วงจรปิดครับ กระแสไฟฟ้าจะเดินทางออกจากขั้วบวกครับ ไปเรื่อยเลยนะครับ ผ่านหลอดไฟหลอดที่หนึ่งครับ ไปเลยครับ ผ่านหลอดไฟหลอดที่สอง และผ่านหลอดไฟหลอดที่สาม กระแสจะเดินทางมาเรื่อยครับ เดินทางเข้ามาสู่ขั้วลบครับ ทำให้ไฟฟ้าไหลครบวงจรผลปรากฏว่าหลอดไฟหลอดที่หนึ่งเป็นไงครับ สว่าง หลอดไฟหลอดที่สอง สว่าง และหลอดไฟหลอดที่สาม ก็สว่างเหมือนกันครับ ข้อต่อไปครับ ถ้านำหลอดไฟหมายเลขสองออกจากวงจรไฟฟ้า ให้เด็กๆวาดภาพแสดงการเดินทางของกระแสไฟฟ้าพร้อมระบุความสว่างของหลอดไฟแต่ละดวง หลอดไฟหลอดที่สอง ถอดออกไปเลยครับ เราจะมาเริ่ม วาดภาพแสดงการเดินทางนะครับ ขีดยาวคือขั้วบวกขีดสั้นคือขั้วลบ กระแสจะเดินทางจากขั้วบวกออกไปเลยครับ เดินออกไป เดินทางไปครับ เมื่อถึงตอนนี้จากภาพเป็นการต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานไฟฟ้าจะแยกออกเป็นสองทางครับ ขึ้นไปฝั่งนี้ก่อนเลยครับ ผ่านหลอดที่หนึ่งครับ ผ่านหลอดที่สองครับ ผลปรากฏว่าหลอดที่สอง นะครับโดนถอดออกจากวงจรกระแสไฟฟ้าจะเดินทางต่อไหมครับ ไม่เดินทางต่อนะครับไปเส้นทางที่สองครับ ผ่านหลอดที่สี่ เส้นทางอีกหนึ่งเส้นทางครับ ผ่านหลอดที่สาม ผ่านหลอดที่สามและผ่านหลอดที่สี่ เดินทางมาครับ ผ่านหลอดที่ห้าครับ และเข้าสู่ ขั้วลบทำให้กระแสไฟฟ้าไหลครบวงจรผลปรากฏว่าหลอดที่หนึ่งไหลไม่ครบวงจร หลอดไฟฟ้าหลอดที่หนึ่งนั้น ดับหรือไม่ติดนั่นเองนะครับ หลอดที่สาม เดินทางครบวงจร ทำให้หลอดไฟนั้น สว่าง หลอดที่สี่ไหลครบวงจร สว่าง และหลอดที่ห้าไหลครบวงจร ก็สว่างเช่นเดียวกันครับ ข้อต่อไปครับ ให้เด็กๆวาดภาพแสดงการเดินทางของกระแสไฟฟ้า แสดงการเดินทางของกระแสไฟฟ้า ตามโจทย์กำหนดพร้อมระบุความสว่างของหลอดไฟฟ้าแต่ละดวง ข้อแรกครับ หลอดไฟฟ้า A ชำรุดครับ หลอดไฟฟ้า A ชำรุดครับ มาเรียนมาวาดภาพการเดินทางของกระแสไฟฟ้าเลยนะครับ ขีดยาวแทนขั้วบวก ขีดสั้นแทนขั้วลบ เด็กๆลองนับดูสิครับว่าจากแผนภาพนี้มีเซลล์ไฟฟ้าทั้งหมดกี่เซลล์ หนึ่งเซลล์ สองเซลล์ สามเซลล์ สี่เซลล์ จากแผนภาพวงจรไฟฟ้านี้มีเซลล์ไฟฟ้าทั้งหมดสี่เซลล์ครับ เรามาวาดแสดงการเดินทางของกระแสไฟฟ้าไปพร้อมๆกันเลยครับ เดินทางออกจากขั้วบวกครับ เดินทางไปครับ กระแสไฟฟ้า เดินทางมาถึงหลอดไฟ A ซึ่งหลอดไฟ A นั้นชำรุดผลปรากฏว่า กระแสไฟฟ้า ไม่สามารถเดินทางต่อไปได้หลอดไฟที่เหลือก็จะ ดับนั่นเองครับ ข้อต่อไปครับ หลอดไฟฟ้า B ชำรุด หลอดไฟฟ้า B ชำรุดครับ B ชำรุด เรามาวาดกระแสไฟฟ้าไปพร้อมๆกันเลยครับ ขีดยาวแทนขั้วบวกขีดสั้นแทนขั้วลบครับ เดินทางไปครับกระแสไฟฟ้าเดินทางไป ผ่านหลอดแรกครับ หลอด A เดินทางมาครับ เจอการต่อวงจรแบบขนาน แยกไปทางหลอด B ปรากฏว่าหลอด B ชำรุดกระแสเดินทางต่อไหมครับ กระแสไม่เดินทางต่อครับ กระแสเดินทางต่อไปที่ทางหลอด C ครับ หลอด C ยังคงใช้งานได้ผ่านหลอด C ไปครับ และผ่านหลอด D ผ่านหลอด E และกระแสก็เดินทางเข้ามายังขั้วลบ ผลปรากฏว่าหลอดไฟที่เหลือเป็นไงครับ หลอด B นะครับหลอด B ที่ชำรุดก็ดับไปนะครับ ส่วนหลอดที่จะสว่างก็คือหลอด A ครับ หลอด C ครับ หลอด D ครับ และหลอด E นั่นเองครับ ไปดูข้อสุดท้ายนะครับ หลอดไฟฟ้า D ชำรุด หลอดไฟฟ้า D ชำรุดครับ เรามาวาดแผนภาพแสดงการเดินทางของกระแสไฟฟ้ากันครับ ขีดยาวแทนขั้วบวกขีดสั้นแทนขั้วลบ เดินทางออกไปครับ ผ่านหลอด A เดินทางไปครับ ผ่านหลอด B เดินทางไปครับ ผ่านหลอด C แต่พอมาถึงหลอด D เกิดอะไรขึ้นครับ หลอด D ชำรุด กระแสไฟฟ้าสามารถเดินทางต่อไปได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะครับดังนั้นหลอดไฟที่เหลือก็จะดับนั่นเองครับหวังว่านักเรียนนะครับจะเข้าใจในส่วนของคลิปวิดีโอที่คุณครูได้สาธิตให้นักเรียนได้รับชมนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้านะครับ ตัวนำไฟฟ้าก็คือวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ ส่วนใหญ่เป็นวัสดุประเภทโลหะนะครับเช่นทองแดง อลูมิเนียมนะครับ แต่วัสดุที่สามารถนำไฟฟ้าได้ดีที่สุดนะครับนั่นก็คือ เงินนั่นเองนะครับแต่ไม่นิยมนำเงินมาทำสายไฟเนื่องจากมีราคาสูงนั่นเองครับ ต่อไปครับฉนวนไฟฟ้าครับคือวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน หรือไหลผ่านได้ไม่ดีเช่นพลาสติกไม้ แก้ว ยางผ้านั่นเองครับ มาดูอีกหนึ่งคลิปครับนักเรียน สำหรับวิดีโอนี้นะครับคุณครูจะแสดงให้นักเรียนได้เห็นว่า วัสดุไหนที่เป็นฉนวนไฟฟ้า และวัสดุไหนที่เป็นตัวนำไฟฟ้า วัสดุที่เป็นตัวนำไฟฟ้าหากนำเข้ามาต่อกับวงจรไฟฟ้าแล้วจะทำให้หลอดไฟสว่าง ส่วนวัสดุใดที่เป็นฉนวนไฟฟ้า หากนำมาต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้าแล้วหลอดไฟก็จะไม่ติดครับ ที่เรียนเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะมีช้อน เหรียญ ยางลบ กระดาษ และไม้บรรทัดพลาสติกครับเดี๋ยวเราไปดูทีละชิ้นเลยนะครับ ชิ้นแรกช้อนครับ นำช้อนมาต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้าเลยครับ สังเกตที่หลอดไฟนะครับ อีกรอบหนึ่งครับ ผลปรากฏว่า หลอดไฟ สว่างครับ ชิ้นต่อไปครับ ยางลบครับ หลอดไฟ ไม่สว่างครับ กระดาษครับ หลอดไฟไม่สว่างครับ เหรียญครับ อีกรอบหนึ่งครับ หลอดไฟสว่างครับ ไม้บรรทัดครับ หลอดไฟ ไม่สว่างครับ อ่ะเด็กๆเรามาลองตอบคำถามร่วมกันนะครับว่าวัสดุไหนเป็นฉนวนไฟฟ้าและวัสดุไหนที่เป็นตัวนำไฟฟ้าครับ ครับหลังจากนักเรียนได้ดูคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ทบทวนความรู้ให้นักเรียนเขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้าโดยใช้สัญลักษณ์ตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้ โดย ให้นักเรียนเขียนใส่กระดาษ เอ สี่ ชื่อวิชาวิทยาศาสตร์ ชื่อของนักเรียน ห้องเรียน และเลขที่ของนักเรียนครับส่งพร้อมกันกับแบบฝึกหัดเลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง เด็กๆจดโจทย์ไว้ก่อนเลยนะครับ การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรม โดยมีเซลล์ไฟฟ้าสามเซลล์ หลอดไฟสามดวง ข้อที่สอง การต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนาน โดยมีเซลล์ไฟฟ้าสี่เซลล์ หลอดไฟสี่ดวง ให้เด็กๆนำโจทย์สองข้อนี้นะครับ ไปเขียนแผนภาพโดยใช้สัญลักษณ์ เช่น ต้องมีสัญลักษณ์หลอดไฟ ต้องมีสัญลักษณ์ของเซลล์ไฟฟ้า และต้องมีสัญลักษณ์ของสายไฟนั่นเองครับ ดูดีๆนะครับว่าข้อไหนเป็นแบบอนุกรม และข้อไหนเป็นแบบขนานครับ ในส่วนของการบ้านนะครับ หน้า หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า และ หนึ่งร้อยเก้า ครับ การบ้านหน้า หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า และ หนึ่งร้อยเก้า ครับ ขอขอบคุณผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่าน ที่ให้ความสนใจในคลิปวิดีโอนี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ